สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความนิยมของกลุ่มคนรักสุขภาพนะคะ นอกจากจะใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วค่ะ การเลือกรับประทานอาหารนะคะ ก็สำคัญค่ะ ซึ่งพืชผักผลไม้นะคะ จะเป็นกลุ่มอาหารอันดับต้นๆค่ะ ที่กลุ่มคนรักสุขภาพเลือกรับประทานค่ะ การเลือกทานผักที่กำลังเป็นกระแสที่นิยมอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือการเลือกรับประทานต้นอ่อนของผักค่ะ เพราะว่าการทานต้นอ่อนนะคะ นอกจากจะอร่อยแล้วก็ได้คุณประโยชน์แล้วค่ะ ยังปลอดภัยต่อสุขภาพ เนื่องจากไม่มีสารเคมีเจือปนค่ะ และในส่วนของต้นอ่อนผักนะคะ จะมีหลากหลายชนิดค่ะ แต่ที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือต้นอ่อนผักบุ้งค่ะ นี่ก็คือต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ ที่มีสรรพคุณมากมายค่ะ ปัจจุบันก็หาได้ง่ายตามท้องตลาดนะคะ จึงสะดวกต่อผู้บริโภคค่ะ แต่ว่าถ้าอยากปลูกเองก็ไม่ยากนะคะ ใช้พื้นที่น้อยค่ะ โดยจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้น ก็สามารถเก็บเกี่ยวรับประทานได้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะพาไปดูวิธีการปลูกต้นอ่อนผักบุ้งกันด้วยค่ะ ที่บ้านของน้องไอนะคะ ซึ่งน้องไอเขาได้ปลูกไว้บริเวณรอบๆบ้านค่ะ ไปชมกันค่ะ ถึงแล้วค่ะบ้านน้องไอนะคะ ที่นี่เขาปลูกต้นอ่อนผักบุ้งไว้ค่ะ วิธีการเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเรียกเจ้าของบ้านกันมาก่อนดีกว่าค่ะ
อ้าวถึงแล้วเหรอคะพี่กวาง
ถึงแล้วค่ะ
กำลังรออยู่เลย ค่ะ
ค่ะและนี่ก็น้องไอนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่ปลูกต้นอ่อนผักบุ้งไว้ในบ้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวขอรบกวนดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราเชิญข้างในเลยค่ะ
โอเคค่ะ อ๋อปกติใช้พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะในการปลูก
ใช่ค่ะพื้นที่ ตามนี้เลยค่ะเพราะว่าพื้นบ้านเราค่อนข้างจำกัดนะคะเลยใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ที่สุด
อ๋อค่ะแล้วปลูกก็คือปลูกกันในบ้านแบบนี้เลยพื้นที่เท่านี้
ใช่ค่ะใช่
อืม
คือถ้าจะมีก็คือแต่ก่อนก็จะมีเป็นตะกร้าเลยวางเต็มเลยอะค่ะก็คือใช้ให้คุ้มเลย
ค่ะ อ๋อนี่ปลูกเป็นระยะระยะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นี่ระยะเท่าไหร่เอ่ย
เออฝั่งนี้จะเป็นระยะสิบสี่วันค่ะพร้อมทาน
อ๋อนี่คือพร้อมทานแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วฝั่งฝั่งทางนี้อะคะที่เห็นอยู่สองฝั่ง
ฝั่งทางนี้นะคะคือถ้าเป็นตัวเนี้ยค่ะจะเป็นระยะเจ็ดวันก็เพิ่งงอกมาจากเมล็ดอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนใบฝั่งที่สังเกตคุณจะมีเมล็ดงอกขึ้นมาเนี่ยค่ะเราก็ต้องเด็ดทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวมันใบมันจะไม่สวยอะค่ะ
อืม อ๋อไอ้พวกดำๆพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เหมือนกับเราก็ต้องคอยดูแลเด็ดทิ้งเด็ดทิ้งอยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะไอ้ส่วนตรงนี้คือนี่กี่วัน
อันนี้ระยะสามวันค่ะพอรากงอกเสร็จแล้วเราก็เตรียมดินแล้วก็เอามาลงอะค่ะ
ค่ะนี่คือต้นอ่อนผักบุ้งระยะสามวัน
ใช่ค่ะ
เจ็ดวันก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็คือพร้อมทานแล้วใช่ไหมคะ
ฝั่งนี้ค่ะ ใช่ค่ะระยะสิบสี่วันค่ะ
มีแนวคิดแรกเริ่มยังไงคะถึงได้หันมาสนใจปลูกต้นอ่อนผักบุ้ง
ค่ะที่หันมาปลูกต้นอ่อนผักบุ้งอะค่ะก็คือเราเน้นถึงสุขภาพอยากปลูกผักทานเองอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยหันมาตัวนี้เพราะว่าต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยมันมีประโยชน์มากค่ะช่วงระยะสั้นๆอย่างเงี้ยกากใยสูงกว่าต้นอ่อนที่ยาว
อืมค่ะแล้วเขาบอกวิธีการปลูกมันไม่ได้ยุ่งยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะง่ายมากเลย
ง่ายมากใช้พื้นที่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ปลูกในบ้านก็ได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกกันดีกว่าว่าเขาปลูกกันยังไง
ได้ค่ะ ค่ะป่ะเชิญค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามาดูวิธีการเพาะต้นอ่อนผักบุ้งกันค่ะว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะคะก่อนอื่นค่ะน้องไอเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างคะ
อุปกรณ์นะคะจะมีดินสำหรับปลูกค่ะมีเมล็ดผักบุ้งมีผ้าขาวบางค่ะแล้วก็ถาดสำหรับปลูกแล้วก็มีอ่าอ่ากระมังค่ะสำหรับแช่เมล็ดค่ะแล้วก็มีตัวฟ็อกซี่ค่ะ
อืมนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในการเพาะเมล็ดต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องไอเราวิธีการนะคะเริ่มยังไงกันบ้างคะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะเดี๋ยวเราจะนำน้ำใส่ในกระมังนะคะ
เพื่อที่จะ
เพื่อเราจะนำเมล็ดผักบุ้งเราไปแช่ค่ะประมาณขีดหนึ่งอะค่ะ
แล้วเมล็ดนี้เอามาจากไหนอะคะ
เมล็ดนี้เราใช้เมล็ดจากไร่ลุงท็อปนะคะ ที่เราใช้ที่นี่เพราะว่าเราเราสามารถเช็คข้อมูลของเมล็ดพันธุ์ได้อะค่ะว่ามันปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นพันธุ์เลียวไผ่ค่ะที่ใช้สำหรับเพาะต้นอ่อนผักบุ้งโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะแล้วเราเอาเมล็ดต้นอ่อนผักบุ้งแช่ในน้ำไว้กี่วันคะ
ค่ะอันนี้เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ พอเราแช่ครบไว้หนึ่งคืนแล้วอะค่ะเราก็ผึ่งเมล็ดนะคะให้มันสะเด็ดน้ำอะค่ะแล้วเราก็มาห่อในผ้าขาวบาง
ค่ะ ห่อผ้าขาวบาง
ค่ะ
แล้วต้องทิ้งไว้ประมาณกี่วันคะในส่วนของการนำต้นอ่อนมาห่อ
พอเราห่อแล้วอะค่ะเราผึ่งไว้สามวันค่ะ พอเราผึ่งได้สามวันเนี่ย
จนมัน อ๋อ
จะเป็นแบบนี้รากคือรากจะงอกแล้ว
มันก็จะเป็นเมล็ดที่มีรากงอกพร้อมที่จะนำไปปลูกต่อแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นเราก็เอาเมล็ดตรงนี้
ค่ะ
มาทำยังไงต่อคะ
เดี๋ยวเราพักเมล็ดทิ้งไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมดินสำหรับโรยเมล็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะดินนี้เราไปเอามาจากไหนคะเป็นดินประเภทไหนบ้าง
ดินที่สำหรับเพาะปลูกก็คือจะเป็นดินแกบมะพร้าวนะคะแต่ที่พิเศษเราคือเราเชื่อเอ่อเลือกใช้ดินที่เป็นผสมมูลไส้เดือนค่ะ
ค่ะ ทำไมอะคะ
เพราะว่าต้นอ่อนผักบุ้งเราเนี่ยค่ะเราปลูกแบบไร้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะสารอาหารหลักๆมันมันจะมาจากดินเลยอะค่ะ
มันจะต้องกะปริมาณไหมคะว่ามันจะต้องสูงกี่เซนใส่ลงไปในกระบะเท่าไหร่
กะค่ะ เราต้องกะค่ะอ่าก็คือดินเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งอะค่ะไม่ต้องหนามาก
นิ้วหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือดินเนี่ยเรากะเอาอะค่ะอย่าให้มันแน่นจนเกินไปถ้าแน่นไปแล้วเดี๋ยวพอตอนรากอะค่ะเกลี่ยให้มันเท่ากันเสมอกันนะคะเราก็เอาเมล็ดที่เราได้เนี่ยค่ะโรยลงไปเลย
เมล็ดที่ผ่านการไปบ่มในผ้าขาวแล้วไว้
ใช่ค่ะ
สามวันนะคะจนมีรากอ่อนๆงอกออกมาแล้ว ต้องต้องจัดเรียงยังไงไหมคะหรือว่าโรยได้ตามปกติเลยคะ
โรยได้ตามปกติเลยค่ะ ระหว่างโรยนี้เราก็สามารถใช้ฟ็อกซี่นะคะฉีดไปที่ดิน
คือโรยไปด้วยแล้วก็ฉีดไปด้วย
ค่ะ
แล้วต้องเอาดินกลบไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
คือปล่อยแบบนี้ได้เลย
ใช่ค่ะพอโรยแล้วเราก็ทิ้งไว้อะค่ะช่วงสามวันแรกค่ะเราต้องพิถีพิถันนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ให้ตัว อ่าตัวต้นอ่อนเนี่ยค่ะโดนแดดมากเกินไปเพราะว่าถ้าโดนแดดมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ต้นอ่อนเนี่ยค่ะไม่โต
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะต้องเก็บไว้ในที่ร่ม
ใช่ค่ะต้องดูแลดีๆนิดนึง
พอผ่านสามวันแรกไปแล้ว
เนี่ยค่ะจะได้เป็นแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยค่ะก็คือเนี่ยเราก็คือจะรดน้ำเช้าเย็น
วิธีการรดน้ำเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะว่าจะต้องรดน้ำยังไงบ้างคะดูแล
ค่ะ รดน้ำเราก็ฉีดเหมือนรดน้ำต้นไม้ตามปกติอะค่ะไม่ได้ดูแลอะไรมาก
ก็คือเช้าเย็น
ใช่ค่ะ
โดยใช้
ตัวฟ็อกซี่เนี่ยค่ะ
ฟ็อกซี่ตัวนี้
ใช้เป็นละอองน้ำลดอย่าให้น้ำท่วมอะค่ะ
ค่ะ
ช่วงสามวันแรกเราต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงอะค่ะ รดน้ำเช้าเย็นอย่าให้เจอแสงแดดที่แรงจนเกินไปอะค่ะ
พอหลังจากนี้แล้วค่ะพอเริ่มวันที่สี่ที่ห้าการรดน้ำยังเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะก็คือรดน้ำเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะต้นนอนผักบุ้งอะค่ะให้เจอแสงแดด ค่ะมันก็จะงอก
อ๋อ จนมันอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็คือว่าจะเริ่มเป็นต้นอ่อนน้อยๆแต่ก็จะมีหัวดำๆนิดนึงที่มันยังเกาะอยู่ใช่ไหมคะเป็นเมล็ดของมัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่อันนี้คือเริ่มโตแล้วเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราก็เด็ดออก
ก็ยังรดน้ำเหมือนเดิมเช้าเย็นไปเรื่อยๆคือการรดน้ำเช้าเย็นเนี่ยสุดท้ายแล้วต้องรดจนถึงวันที่พร้อมจะตัดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าจนมาครบต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยจะใช้เวลาปลูกสุดท้ายแล้วต้องกี่วันนะคะถึงจะครบ
สิบสี่วันค่ะ
สิบสี่วันสองสัปดาห์นี้ก็คือว่าพร้อมรับประทานแล้วก็สามารถตัดได้เก็บได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เก็บได้เลย
แล้ววิธีการตัดนะคะเราจะต้องเก็บกันยังไงอะคะ
ค่ะก็พิมพ์นะคะเราก็เนี่ยค่ะค่อยๆค่อยๆตัดนะคะ
อ๋อก็คือตัดไม่ไม่ต้องโคน่ไม่ต้องไปที่โคนที่รากมันมาก
ใช ค่ะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดรากค่ะ
กะระยะเอาใช่ไหมคะ
ใช่กับระยะเอาค่ะ
แล้วปกติคือปลูกไว้พอมันเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้ก็คือรับประทานเองในบ้านหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอ่าก็คือปกติจะทานเองในบ้านนะคะแล้วก็ถ้าเหลือเราถึงจะอ่าจัดจำหน่ายที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตค่ะตลาดสีเขียว
กรีนมาร์เก็ตนี้เป็นของที่ไหนนะคะ
อ่ากรีนมาร์เก็ตเป็นตลาดของสสสอะค่ะคือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพอะค่ะ
อ๋อก็เพราะว่าต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยมันไร้สารพิษอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามารถขายในตลาดกรีนมาร์เก็ตของสสสได้ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องไอราวิวันชยปาลกุลมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการเพาะต้นอ่อนผักบุ้งให้กับเราใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้นะคะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะน้องไอก็จะให้
ยินดีค่ะ
ยินดีให้ความรู้อยู่แล้ววันนี้ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ค่ะขอบ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ รูปร่างหน้าตาน่ารับประทานทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ต้นอ่อนผักบุ้งนอกจากจะอร่อยกรอบหวานแล้ว ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยค่ะ ช่วยบำรุงสายตาบำรุงสมอง แล้วก็ยังช่วยเพิ่มกากใยให้กับร่างกายนะคะ ที่สำคัญเป็นผักปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะ ต้นอ่อนผักบุ้งจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ